ครับนี่คือวัด สมเด็จ ภูเรือมิ่งเมือง ซึ่งขณะนี้กำลังเดินลงไปสู่วัดที่ห้า ในการทอดเทียน ถวายเป็นพุทธบูชาในช่วงเข้าพรรษา โดยแกนนำพระครูสุนทรจิตติธรรมคุณ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดธาตุพระอารามหลวงนะครับเป็นผู้เป็นแกนนำของคณะสงฆ์ อันนี้คือภาพวาดพุทธประวัติแต่ละตอนละตอนนะครับถือว่างดงามวิจิตรงดงาม เป็นพุทธประวัติแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น เนื้อหาบรรยายทั้งเป็นภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ เร็วเร็วเร็วอยู่เร็วอยู่ โอ้ยกวนครับอันนี้เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับแต่ละตอนแต่ละตอนนะครับ อันนี้คือทางลง คราวนี้ รวมพลกำลังจะลง ลงสู่ ลงสู่พื้นด้านล่างนะครับ อ่า แป๊บนึงนะครับขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสาม ครับผม ครับอันนี้คือบันทึกวิดีโอไปด้วยนะครับถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วยต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า ถือว่า ภาพวาดวิจิตรงดงาม แต่ไม่รู้ว่าช่างคนไหนนะครับไม่ได้สลักลงลายลักษณ์อักษรไว้ <coughs> แต่ละภาคละภาคของพุทธประวัติก็จะมีคำอธิบาย ฝั่งตรงข้ามทั้งภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษถือว่าสุดยอดครับ นี่คือวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง สมเด็จภูเรือเมืองเมืองเอออันนี้ก็ตอน ที่ดาพญามารมาหลอกพระพุทธเจ้าก่อนที่ตรัสรู้ไอ้ตอนนั่งวิปัสสนาตอนตรัสรู้ อันนี้คือพญามาร พญามารมาตอนพระพุทธเจ้าบำเพ็ญเออ แต่ละภาคแต่ละภาคของพุทธประวัติไล่ตะขึ้นไล่ตั้งแต่ประสูติจนถึงตรัสรู้จนถึงปรินิพพาน ของพระพุทธเจ้า ถือว่ามาเมื่อนี้คุ้มค่าได้อานิสงส์หลาย เออปีนี้เป็นปีที่ห้าของการแสวงบุญเอ่อในวันแม่เนาะ สิบสองสิงหาพาแม่เที่ยว เลี้ยวเข้าวัดทำบุญเออนี่คือเขาชื่อโครงการแต่เก่าแต่เดิม อ่า สิบสองสิงหาพาแม่เที่ยว เลี้ยวเข้าวัดทำบุญนะครับ สการครับผมอาจารย์ครับผม มาแต่ขอนแก่นขาหน่อย พอดีพโยมมาทำทำบุญครับ เอาหยอดลงลงตู้บริจาคนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ผม ถวายลงตู้บริจาคเลยนะครับ ครับ โอ้คนมาเยอะไหมแต่ละวันครับอาจารย์ คนมาเยอะไหม อ๋อโอเคครับ อ๋อครับครับโอ้ได้ไม้ไม้มาได้ไหนงดงามขนาด งดงามงดงามวิจิตรมากๆครับผม โอ้ไม้มาจากลำพูนนะครับอาจารย์ อันนี้สัมภาษณ์พระที่จำพรรษาพระอาจารย์ที่จำพรรษาอยู่ที่วัดนะครับ จำพรรษากันกี่รูปครับอาจารย์อยู่นี่ครับ โอ้พอดีองค์กฐินวันนี้เนาะ โอเคห้ารูปแต่สัมภาษณ์ด้วยกันจำพรรษามีห้ารูปนะครับเออ โดยภาพแกะสลักอันงดงามวิจิตรจากจังหวัดลำพูนอ่าไม้จากจังหวัดลำพูน เออแต่ว่าช่างฝีมือ ถือว่าภาพงดงามนะครับ ตอนนี้ก็คือ อันนี้ตอนที่ ประสูติ ตอนที่ประสูติ อ่าในภาพสลักแต่ละตอนแต่ละตอนนะครับ ครับพ่อครูนี่เรียกถ่ายรูปบ่อยนะครับต้องเสียค่าต้องเสียค่าตากล้องนะนี่ไม่ได้ได้เนี่ย ไม่ได้ได้เสียค่าตากล้องนี่ นะครับถ่ายรูปพ่อครูก่อนนะครับ อ่าหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง ฮะ เอากระลับตีละ หนึ่งสอง ครับโอเคครับโอ้ยเบิ่งเอาเด้อภาพเด้อบอกง่ามไม่เตะแต่บอกง่ามไม่ขาอ้วนเลยไปภาพเนี่ย เป็นยังไง อ่าครับตอนนี้กำลังจะลงนะครับ ต่อไปวัดไปวัดต่อไปที่วัดที่หก ไปแล้วเออ พิชิตยอดนะครับวันนี้พิชิตยอดพิชิตยอดอาจารย์พระครูนี่รู้สึกว่าเหนื่อยไหมครับ ต้องถามใจพระครูดูนะครับ อ่าวันนี้พิชิตยอดนะครับมาดูครับ ความสูงของขั้นบันไดเป็นยังไงเมียบ่ อ่า เฮ้ย เมียบ่เมียบ่ แต่หอดว่าไม่นั่นอาบน้ำมาไหมวะ คือหอดน้ำอยู่อ้าวห้องน้ำมาหันนี่เย็นเย็น เอาแล้วพระครูลงเลยบ่เนาะพระครูลงเด้อ ฮะ เอาจอดไปใส่อีขาหน่อย ค่อยๆลงแม่ค่อยๆลงลงข้างเอา ลงมาข้างเอาเออ อืมโอ้แข็งแรงแข็งแรง อืม เป็นยังนะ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 เออไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้อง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  ไม่ร้องไม่ร้อง ไปไม่ร้องไม่ร้องไป ไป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 ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องเออ อืม เอาเบิ้งมาคู่สนวนด้วยครับเด้อกังเจาะกังเจาะลงมาแล้ว <laughs> เออ คือบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศ นะครับ ต่อไปใน อี พี ต่อไปเด้อ